เอาอะไรอ่ะ สวัสดีจ้าวันนี้นะคะเนเน่มีรถบ้านเข้ามาใหม่ทุกคนใหม่ขนาดไหนนี่ให้ดูเลยเพิ่งเข้ามาจริงๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะถ้าเป็นปลานี่กระดิ่งกระดกกระแดกกระดกกระแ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 ดกเลยนะคะเนเน่ให้ดูว่าวันนี้นะเนเน่มาคู่กับนี่เลยค่ะ Toyota Vigo นะคะ Toyota Vigo หน้าแชมป์เลยกระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมคันนี้มีจมูกมาให้ถ้ามีจมูกมาแบบนี้เครื่องต้องแรงแน่นอนเลย ตาไฟนะคะเป็นตาไฟใสๆแบบนี้ด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอกมาให้หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละถ้าเล่น Toyota ถ้ามีจมูกมาแบบนี้เครื่อง VO เอ้ย VO ว่ะ VN แน่นอนนะคะเครื่องแรงนะจ๊ะไปเดี๋ยวนี้จะให้ดูอย่างคันนี้ทุกคนถ้าใครไม่พอใจกับริ้วรอยตรงนี้นะบอกน้องเนได้นะคะเดี๋ยวน้องเนดูแลให้ เนาะคันนี้มีริ้วรอยสักนิดสักหน่อยนะจ๊ะมีมาสักนิดสักหน่อยเดี๋ยวให้ดูด้านข้างด้านข้าง ดูด้านข้างนะไม่ต้องโฟกัสที่ขาเน่ๆนะคิดซะว่าช้างเดินผ่านตะกี้ นี่นะคะล้อนะคะเป็นแม็กอลลอยจาก Toyota นะยางเดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้ง4เส้นนะคะย้ำว่าเปลี่ยนให้ฟรีไม่ได้ให้ยางไปแบบนี้นะอันนี้เขายางเดิมมากับตัวรถนะ กระจกมองข้างนะคะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะอย่างที่เน่ๆบอกเลยเครื่องเป็นเครื่องตัวแรงนะคะเครื่อง VN Turbo คันนี้ฟิล์มเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะเดี๋ยวติดให้ใหม่รอบคันฟรีนะคะติดให้ใหม่รอบคันฟรีเท่ากับคันนี้นะได้ยางใหม่ฟรี4เส้นติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีอีกรอบคันเลยเดี๋ยวเน่ๆให้ดูสีรอบคันนะคะคันนี้เป็นคันสีขาวสวยๆแบบนี้เลยเป็นตัว Prerunner ตัวยกสูงนะคะด้านหลังมีกล้องมาให้มีกล้องมองหลังมาให้นะคะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาให้แล้วนะด้ามจับตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะสีสวยมากๆบอกแล้วว่าเขาเป็นอะไรคะวีโก้หน้าแชมป์นะคะวีโก้หน้าแชมป์ได้สีขาวสวยๆเครื่อง VN Turbo เครื่องตัวแรงตัวเร็วเป็นตัว Prerunner มีบันไดมาให้นะจ๊ะตัวยกสูงนะคะ เปิดให้ดูด้านในกันหน่อยนี่ เลยนี่เลยเปิดให้ดูเลยตัวนี้เป็นตัว smart cab ด้วยนะคะ cab เปิดได้นะด้านนี้ให้ดูด้านในคันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะไม่ใช่เบาะขาดนะทุกคนอุ๊ยอะไรเนี่ย ขวดน้ำอันนี้ไม่ได้เป็นเบาะขาดนะคะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่หุ้มเบาะเบาะด้านในอยู่นี่นะจ๊ะตรงเนี้ยไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องถอดทิ้งอยู่ดีนะคะถอดทิ้งออกให้อยู่แล้วพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะเกียร์เป็นเกียร์กระปุก5 speed นะเดี๋ยวเน่ๆจะพาไปดูห้องเครื่อง ว่าห้องเครื่องน่ะสวยไหมนะคะ ย้ำว่าคันนี้รถบ้านเข้าใหม่นะรถบ้านเข้าใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยเพราะว่าเน่ๆยืนถ่ายคลิปอยู่นะแล้วพี่เขาขับเข้ามาเราก็เลยดึงมาจอดเลยดึงมารีวิวเลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวเน่ๆพาไปดูที่ห้องเครื่องด้วยค่ะว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยไหมตามเน่ๆไปที่ด้านหน้าเลยจ้า มาจ้า ไหนดูซิเครื่อง VN Turbo ตัวแรงเนี่ย หน้าเขาเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง อุ๊ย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 เจอไหมเนี่ย อยู่ไหนอยู่นี่ อือฮึ ถึงไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ ให้ดูตั้งแต่ฝากระโปรงเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะจ๊ะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่นี่ รอยปั๊ม toyota ก็ยังอยู่นะคะ ตรงนี้นะ ตัวกันความร้อนนะคะ ก็ตามสภาพการใช้งานแต่เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ รับรองว่าสวยกริบเหมือนเดิมนะคะ คานหน้าเดิมๆเนี่ย ตัวปั๊มยังอยู่ รอยอาร์คยังอยู่นะคะ คานหน้าเดิมของเขาเลยนะจ๊ะ แผ่นเพจยังอยู่ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ ห้องเครื่องเนี่ย ยังสวยอยู่เลย รอย mark จากโรงงานนะคะ พวกชอล์กที่เขา mark นะ จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลย ใครสนใจคันนี้นะ โทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง โอเค ใครสนใจคันนี้นะคะ อยากรู้ราคา โทรเข้ามาสอบถามได้เลย และช่องทางการติดต่อด้านล่างเนเน่ขึ้นไว้ให้แล้ว ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ รีบโทรเข้ามารีบทักเข้ามาสอบถาม คันนี้เป็นรถบ้านนะทุกคน คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ Toyota Vigo หน้าแชมป์นะ ได้สีขาวสวยๆ เครื่อง VN Turbo ไม่อยากพลาดคันนี้รีบโทรเข้ามา และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วย กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูเผื่อมีใครนะคะ สนใจรถรุ่นนี้อยู่แล้วเรามีเพื่อนที่อยากได้ แนะนำไปเลยนะจ๊ะ แนะนำไปเลย และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เป็นลูกค้าสมชายคาร์เซ็นเตอร์อยู่แล้ว และแนะนำลูกค้าให้เรานะคะ มีค่าขนมให้ด้วย ถ้าอยากได้รีบโทรเข้ามาแนะนำเพื่อนๆออกไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่อายุน้อย100โลนะจ๊ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ